มีไหมคะมาเลยค่ะน้องฟอร์ดใจยูของพี่ เชิญค่ะและนี่ค่ะอูค่ะอู อุทนาธร มาเลยค่ะขึ้นมาเลยกันเลยค่ะขึ้นเลยค่ะหมดแล้วยังคะขึ้นเลยลูกขึ้นเลยลูกเอฟขึ้นเลยลูกเอฟขึ้นเลยลูกเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่กันนะคะ ค่ะน้องๆถือกล่องกันนะลูก น้องๆค่ะขึ้นผู้ชาย step สองผู้หญิง step หนึ่งค่ะผู้หญิง step หนึ่งค่ะผู้ชาย step สองมาค่ะมาค่ะผู้ชายผู้ชาย step สองไอ้ผู้ชาย step สองผู้หญิง step ผู้หญิงมีสามสี่คน
สี่ท่านฮะโอ้โห
น้อยมา ก อ่ะเดี๋ยวพี่เลือกเองลูกมาอยู่กับมาลูกมาอยู่ก่อน มาอยู่ก่อน
ผู้หญิงข้างล่าง
อ่ะน้องผู้หญิงข้างล่างมาสิคะลูก
ผู้ชายข้างบนครับแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมีศิลปินวงไหนไหมคะมีไหมคะศิลปิน มีไหมคะจากวงไหนบ้างพูดชื่อมาเลยค่ะเดี๋ยวจะประกาศที จากนะคะ ค่ายแมสคอตของคุณเลยคะ ฮะ วงบิ๊กฟักทองค่ะ
มิสฟักทอง
เชิญค่ะใจน่ารักมากเลยขึ้นเลยค่ะแต่เรามอบทีมถ่ายภาพหมู่เลยค่ะเชิญค่ะแล้วพบกับศิลปินตอนเลยต่อครับ
โอ้ มา สร้างความสนุกสนานนะครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญนั่งเลยนะคะเอาค่ะพี่รู้แล้วแต่พี่คัดเลือกเอาเอาต้นมาข้างหน้าลูก มาลูกมาอูมาข้างหน้าเต็งหนึ่งข้างหน้าเอาพวกตัวเล็กมาเอาพวกตัวไซส์แบบมาตรฐานใจอ้ำมาข้างหน้าลูก boy ตัวตัวใหญ่นะเออ boy ตัวใหญ่อ้ำมาข้างหน้าลูก boy อยู่ข้างหลังไม่ได้เลยตรงกลางเนี่ยอ้ำมาข้างหน้าเอามาเออมา โอเคชิดเลยค่ะชิดเลยค่ะวงอะไรต่อคะ ฮะ
มาราตี
มาลาตีจากแมสคอตค่ะแล้ววงอะไรต่อคะ
แมสคอตนะครับ
วงบิวจาก บิว
พริ้วครับพริ้วพริ้ว
ผิวไหวอ่ะผิวไหวเชิญค่ะเพิ่มวงผิวไหวด้วยนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่เลยค่ะ
ใช่ครับ
ดิวพิพัฒน์นะคะ จากไหนคะ คังมิวสิกเชิญค่ะฝั่งนู้นก็ได้ค่ะคังมิวสิก
เชิญเลยฮะ
มาต่อเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่เลยค่ะจากไหนคะ บีบีเรคคอร์ดเชิญเลยค่ะ
เชิญครับโอ้โหต้องโอ้เยอะจริงๆเลยนะครับ
ทางนู้นเลยค่ะ โอเคค่ะค่ะ เอ เอฟ อยู่ไหมคะ เอ เอฟ อยู่แล้วนะคะ
เอฟยังอยู่ครับ
ถ่ายภาพหมู่พอไหมคะ ไม่พอเอาชันเข่าบ้างไหมคะชันเข่าบ้างไหมเอาชันเข่าบ้างมาชันเข่าชันเข่าข้างหน้าเข่าข้างหน้าชันเข่าข้างหน้าชันเข่าข้างหน้าชันเข่าตรงนี้นี่ชันเข่าข้างหน้ามาเออนี่เลยชันเข่าข้างหน้ามา ถอยหลังนิดนึงนะคะถอยหลังนิดนะคะแถวสองแถวสอง
เรามี วี บี Record อีกนะครับอีกสองท่านนะครับ
แถวสองแถวสองถอยหลังหน่อยนะคะถอยหลังถอยหลังชิดค่ะแถวนี้ถอยหลังชิดเลยค่ะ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 แถวนี้ชิดเลยนะคะชิดเลยค่ะ ชิดเลยนะคะชิดเลยค่ะ จากวงไหนคะ รถไฟดนตรีเชิญเลยค่ะอาเชิญเลยค่ะต่อค่ะหาที่ลงเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่นะคะ
ครับ
เชิญเลยนะคะเดี๋ยวเราจะฟังกันต่อเลยนะคะ จะถ่ายภาพหมู่ก่อนเลยนะคะและจากนั้นนะคะเราจะพบกับตู่ภพธรนะคะแล้วก็ตามต่อด้วยวงต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อาถ่ายภาพหมู่ก่อนเลยพี่โชคค่ะจะมอบเงินเลยก่อนไหมคะ ถ่ายเฉพาะศิลปินนะคะ
ตอนนี้ก็ถ่ายกันให้จุใจไปเลยนะครับศิลปินเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะมา
น้องเฟรมมาข้างหน้าเดี๋ยวมาไหม ไม่ได้ไง คุกเข่าคุกเข่าเอามามาซ้อนตรงนี้ซ้อนตรงนี้เออซ้อนตรงหน้านี้เออซ้อนตรงนี้
อะไรอะไรอะไร เรียกชื่อไม่ได้เลย
เออ มาซ้อนข้างหน้ากูตายเด่นกูตายเด่น ไม่เห็นไม่เห็นน้องเฟรมต้องตรงนี้ลูกต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ข้างๆต้นนี้ก็ได้เบี่ยงข้างเบี่ยงข้างต้นเบี่ยงข้างลูกต้นถือไว้กล่องเดียวพออีกกล่องนึงให้เป้ยเป้ยถือกล่องหนึ่งเป้ย เออเบี่ยงข้างนี่เออ ถ้าตัวเล็กตัวเล็กบีบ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 พวกเราบีบบีบ upstairs ข้างบนสวยกว่า ข้างบนเด่นกว่า เชื่อพี่เชื่อพี่ก้องปิยะพี่ก้องจัดเฟรมมาเยอะแล้ว
ใช่ จัดเฟรมนี้ต้องให้ก่อนนะครับพี่ก้องแน่นอน
ข้าน้องออฟข้าน้องออฟเด่นกว่าข้าน้องออฟเด่นกว่า
เชิญเลยครับ
ได้ไหมคะได้ภาพไหม ไม่ได้ไม่พอต้องถอยหลังใช่ไหมต้องถอยหลังอะถอยหลังแถวบนไม่ต้องถอยแถวบนไม่ต้องถอยแถวบนไม่ต้องถอยแถวสองถอยชิดชิดเวที แถวสามชิดแถวสอง เลื่อนเลื่อน เลื่อนอีกขั้นหนึ่งเหรอ ไม่ได้พี่ห่าง ชิดจะต้องชิดแถวนี้ต้องชิดไม่ชิดจะไม่เห็นเห็นไหม เห็นป่ะ เห็นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม พยายามช่วยทุกคนนะคะ
โอ้เรื่องการจัดเฟรมนี่ขอบอกเลยครับพี่ก้องนี่ professional มาก
ค่ะเราก็ต้องพยายามทำให้ทุกคนได้เฟรมทุกคนนะคะ ขอทุกคนได้เฟรมหมดนะคะ ข้างหลังใครเย็นนะคะ
จริงหรือเปล่าทุกคนจะได้เฟรมหมดนะครับ
ค่ะ แหม คนละมินนิ่งค่ะลูก เดี๋ยวแล้วอย่างนี้นะครับพบกับตู่ภพธรแล้วก็วงต่างๆวิทยุรถไฟดนตรีแมสคอตนะคะบีบีเรคคอร์ด
ครับ ครับ
พลิ้วเพลวนะคะพบหมดค่ะตรงนี้เจอหมดค่ะ อ่าได้ภาพไหมคะได้ภาพไหมคะช่างภาพได้ภาพไหมคะ ได้ภาพไหมคะ น้องปิงโอเคไหมโอเคไหมคะ เอาอะไรต่อคะเอาอะไร เอาได้ภาพไหมคะเรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยขอบคุณทุกคนมากยกเว้นตู่ภพธรกับดาราศิลปินอยู่ก่อนนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินทุกท่านนะครับดาราทุกท่านเลยนะครับ
ศิลปินเดี๋ยวรอต่อเลยนะคะเดี๋ยวต่อต่อที่เป็นต่อหล่อนะคะ